สารที่ว่าคือตัวนี้นะครับเนาะนี่ผมเอาให้เบิ้งนะครับเนาะนี่ตัวนี้ ชื่อว่าโอซามิค ได้มาจากแฮปปี้การเกษตร เพิ่นเอามาให้ทดสอบเบิ้ง ลอยลองแรงเลยนี่เอาหยิบขึ้นมาเบิ้งครับนี่ บ่มีปฏิกิริยาครับตายเรียบร้อยแล้วครับนี่ตายเรียบร้อย หมูนี่ครับนี่ รุ่นนี้แหละครับรุ่นกินเข่าเก่งๆรุ่นนี้แหละครับนี่ เอาให้เบิ้งกันเนาะครับเนาะ อันนี้ฉีดพ่นเนาะครับเนาะ บ่ได้เป็น โปรยหรือวานเนาะครับเนาะ แต่ปูหน่อยเห็นไตอยู่ อ้อปูหน่อยยังอยู่บ่ตาย ครับผมสวัสดีครับเช้าๆวันพุธที่7 ธันวาคมเนาะครับเนาะ หลังจากที่ ปั่นตีเทือกไว้เตรียมที่สิตกกา นะครับเนาะตกกาแต่ว่าปีนี้น้ำท่วม หอยเชอรี่ย่างหลายเลยครับนี่ย่างหลายเลย เต็มเลยแหละครับถ้าว่านเขาลงไปนี่บ่เหลือแน่นอนครับ ผมก็เลยตัดสินใจใส่สารกำจัดหอย ฉีดพ่นนะครับใส่วิธีฉีดพ่นเอา ลงไปในแปลงอัตราส่วนกะ50 กรัม ต่อไร่หรือสิหลายกว่านั้นจักน้อยนึงเนาะครับเนาะ สารที่ว่าคือตัวนี้เนาะครับเนาะนี่ผมเอาให้เบิ้งนะครับเนาะนี่ตัวนี้ ชื่อว่าโอซามิค ได้มาจากแฮปปี้การเกษตร เพิ่นเอามาให้ทดสอบเบิ้ง ก็ ลงไปสำรวจแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวสิลงไปสำรวจอีกที่หนึ่ง นะครับนี่หน่วยหอยนี่ มาลอกมาแลกด้วยนี่ ลอยลองแรงด้วยนี่เอาหยิบขึ้นมาเบิ้งครับนี่ บ่มีปฏิกิริยาครับตายเรียบร้อยแล้วครับนี่ตายเรียบร้อย โยนทิมนี่หน่วยเล็กหน่วยน้อยตายเกลี้ยงเลยครับ หมูนี่ครับนี่ รุ่นนี้แหละครับรุ่นกินเข่าเก่งๆรุ่นนี้แหละครับนี่ เอาให้เบิ้งกันเนาะครับเนาะ ปรากฏว่าผมยางสำรวจเบิ้งรอบหนึ่งแล้ว บ่เหลือครับตายเกลี้ยงเลย อันนี้ฉีดพ่นนะครับเนาะ บ่ได้เป็น โปรยหรือวานเนาะครับเนาะ แต่ปูหน่อยเห็นไตอยู่ อ้อปูหน่อยยังอยู่บ่ตาย ไปใส่ละ แต่หอยนี่ตายเกลี้ยงครับนี่ใช้ได้ ผลเป็นอย่างดีเลยครับนี่ยอมรับของเพิ่นเลย โอซามิค นี่นะครับตายเอเลดบอกหอยจูบก็ตาย ว่าแต่เป็นหอยตายหมด บ่เหลือครับนี่ ถ้าผู้ใด บ่มั่นใจว่าสิว่านเขาแล้วนี่ เม็ดเขาสิยั่งบ่ยั่งเหลือบ่เหลือนี่ อย่าไว้วางใจเป็นอันขาดนะครับเด้อลงทุนไปแล้วเราต้องให้มันได้ เนี่ยครับ ตายชนิดนะครับนี่ถ้าว่าตายนี่อ้าปากแล้วนี่ อย่างหลายเลยหอยปีนี้หอยเชอรี่นะครับตายวันนี้อาปากซีเวอยู่นี่ครับนี่ ถามว่าตายต้องมีปฏิกิริยานะครับตายแล้วเรียบร้อย ตายสนิทครับ สรุปว่า ใส่ได้ผลนะครับเนาะสำหรับ สารกำจัดหอยเชอรี่โอซามิกนะครับทางแฮปปี้การเกษตรเพิ่นจัดมาให้ผมทดสอบบ้างแล้ว ยืนยันเลยครับใช้ได้ผลครับผม นี่แหละครับเตรียมว่านข้าวปลูกว่าท่านกล่าวลงวานตรวจสอบหอยก่อน สวัสดีครับผม